หมอกิฟจะคอยบอกเสมอๆนะคะว่าหลังจากผ่าตัดระวังแดดให้ดี ถ้าสมมุติว่าโดนแดดหรือโดนรังสี ยู วี เยอะๆเนี่ยค่ะ มันมีผลต่อแผลที่เราผ่าตัดไปค่ะ ซึ่งหมอก็มักจะแนะนำเสมอว่า เออ ใส่แว่นกันแดดไว้อะไรเงี้ย นอกจากจะป้องกันเรื่องสายตาแล้วนะคะ หลังผ่าตัดตาใหม่ๆเนี่ย หมอก็อยากจะให้เอาประโยชน์จากแว่นกันแดดอันเนี้ยปกปิดไม่ให้ ยู วี เนี่ยมาโดนแผลที่ผ่าตัดไป เพราะว่าเม็ดสีมันจะโดนกระตุ้นง่ายขึ้น หมอเลยแนะนำว่าให้ใส่แว่นกันแดดด้วยค่ะ นอกจากแว่นกันแดดนะคะ คือเราก็ต้องทำทุกวิถีทางให้แผลเนี่ยออกมาแบบสวยที่สุด เป็นสีผิวเราปกติไม่ใช่แบบเป็นสีแบบดำๆ เพราะฉะนั้นนอกจากจะใส่แว่นดำแล้ว เราก็ต้องทากันแดดค่ะ เราอยากปกป้องแสง ยู วี ปกป้องแดด เราก็ต้องทากันแดด ทาลงบนแผลได้เลยนะคะ อันนี้ไม่ต้องกังวลค่ะ เคสของหมอหลังผ่าตัดตาสองชั้นทุกคนเนี่ย หมอก็จะมียาให้หลับหนึ่งทุกเคสทุกคน ซึ่งยาตัวนี้มันช่วยเรื่องลดความแข็งของแผล แล้วก็ทำให้แผลเรียบเนียน สีแบบเนียนเสมอกันผิวจริงๆ ทุกคนเนี่ยค่ะ หมอก็จะให้ไป แล้วก็ดูแลระยะยาวถึงหนึ่งปีค่ะ หากใครมีปัญหาเกี่ยวกับการดูแลตัวเองหลังจากผ่าตัดเนี่ยค่ะ ก็สามารถทิ้งคำถามไว้ได้นะคะ เดี๋ยวหมอเข้าไปตอบเองค่ะ